ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะไปจัด tier list ในตำแหน่ง LW นะครับ หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งปีกซ้ายนั่นเองนะครับ เป็นปีกตัวรุกเลยนะครับ ก็โอเคก็มีประมาณนี้ที่เข้ามานะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันที่ผ่านหูผ่านตาอาจจะไม่ครบทุกตัวนะ พวกล่างรองอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวผมก็จะบอกตัวแรกนะครับก็จะเป็นบาโคล่านะ อันนี้ก็พวกทำกิจกรรมมาแล้วก็เราก็ไปแลกมานะ ตัวนี้ได้แค่ผิวกับเร็วเฉยๆครับผิวกับเร็วแล้วก็เท้าเป็น 3 ด้วยได้แค่ผิวกับเร็ว ถ้าใครแลกมาก็สามารถใช้งานได้อยู่ครับ ก็หักขวาแล้วก็ยิง ตัวนี้ก็ A บวกสำหรับบาโคล่านะการ์ดสวยอยู่นะบาโคล่าตัวต่อไปก็จะเป็นฮาซาตัวนี้มี work rate คือกลางๆเหมาะกับ LW อยู่แล้ว ถ้าไปเล่นพวก CM เนี่ยผมว่าได้อยู่ 422 ก็มีความผิวความเร็วความคม แล้วก็พลังแฝงก็จะมีพวก playmaker อะไรพวกนี้แล้วก็ยิงค่อนข้างที่จะดี ตัวนี้ก็อยู่ใน tier S นะครับอยู่ใน tier S เลยนะครับตัวไปก็เป็นคาบารัสเกเลียตัวนี้ก็เป็นตัวที่หลายๆ คนก็แลกมาด้วยครับ ก็ถ้าถามว่าตัวนี้กับตัวตู้เกมตัวไหนน่าเล่นกว่าตัวตู้เกมน่าเล่นกว่านะครับสำหรับคาบาชาก็จะ2ตัวนี้นะตัวนี้จะน่าเล่นกว่า work rate สูงกลาง พลังงานตัวนี้ก็น้อยด้วย แล้วก็ถามว่าแลกมาใช้มาเชเนี่ยคุ้มไหมกราฟมันสวยนะผมว่าก็อยู่ในคุ้มตัวนี้ก็โกงกว่าครับตัวนี้ก็ยังอยู่ใน tier S บวกนะสำหรับคาวิชาตัวนี้ใช้งานค่อนข้างที่จะโกงเลยเรียกว่ายังโกงอยู่นะครับตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะผมให้ A บวกนะสำหรับผม A บวกแก่ๆนะเกือบ S นะแต่คาวิชาตัวใหญ่นะ S เลยเนี่ยคือค่อนข้างที่จะ bug เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น มาติเนลี่ของอาร์เซนอลนะตัวนี้ก็ได้แค่เร็วก็อารมณ์เหมือนบาโคล่านะแต่ความเร็ว speed เนี่ยเท้าอะไรเนี่ยของมาติเนสเนี่ยเท้าจะไม่ดีนะเหมือนบาโคล่าเลยก็คือได้แค่ไวแล้วก็ work rate สูงๆด้วยพลังงานก็ไม่ได้เยอะแต่ตัวนี้ผมให้แค่ A บวกนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นซิกมาตัวนี้ก็แค่ A นะครับตัวนี้ OVR เยอะเฉยนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นนิโกวิลเลียมก็จะมี 3 ร่างเลยนิโกวิลเลียมแล้วก็ร่างนี้ แล้วก็จะเป็นร่างใหญ่4ร่างเลยนะครับร่างนี้จะมี เลี้ยงเร็ว ส่วนร่างอื่นๆเนี่ยร่างนี้พวกนี้จะไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับแต่พลังแฝงพวกยิงปั่นโค้งเหนือชั้น แล้วก็ยิงไซก้อยครบกันหมดเลย ตัวนี้จะอยู่ S บวกเลยนะครับสำหรับนิโกวิลเลียม S บวกแล้วก็ตัวรองตัวนี้ S นะครับส่วนตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยคล้ายๆกัน จะได้ในเรื่องของความเร็วมันเหมือนกันนะตัวนี้ถ้าถามว่าความคุ้มค่าผมว่าตัวนี้คุ้มกว่าคุณนะเล่นคล้ายๆกับตัวนี้เลย ตัวนี้มีเลี้ยงเร็วด้วย แล้วก็การ stat การดูการยิงค่อนข้างที่จะเหมือนกันคล้ายๆกันเรียกว่าคล้ายๆกันนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นอันนี้3ดาวเนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นนะตัวนี้ตัดไปเลยครับ แล้วก็โลซานโนตัวนี้ ถนัดเท้าขวาไม่ค่อยน่าเล่นตัวนี้ A นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นเนมาตัวนี้แค่ A บวกนะสำหรับความใครแบบขึ้นชอบส่วนตัวนะ A บวกนะพลังงานน้อยนะแล้วก็ราคาแรงด้วย ตัวต่อไปก็จะเป็นลาฮิมลาฮิมตัวนี้ก็จะได้แค่ไวเฉย A บวกนะครับลาฮิม LW ตัวต่อไปก็จะเป็นหลุยดีอาร์ตัวนี้วิ่งไวจัดๆเลยแล้วก็ work rate สูงๆนะตัวนี้พลังงานโอเคด้วยเหมาะสมกับ work rate ถ้าเป็นมาติเนลลี่เนี่ย work rate สูงๆเหมือนกันแต่พลังงานน้อยเล่น DR ค่อนข้างจะน่าเล่นกว่านะครับถึงมาติเนลลี่เนี่ย OVR จะเยอะก็จริงนะก็จะมีโอกาสถ้าเกิดอาร์เซนอลติด top 8 ใน UCL ก็ OVR บวก2นะครับก็อาจจะขึ้นไปนิดนึงเนี่ยครับโอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นจอห์นบาร์จอห์นบาร์ตัวนี้ A บวกเฉยๆนะเอาไปเล่น RW เลยดีกว่าครับจอห์นบาร์ A บวกเฉยๆนะครับแต่การ์ดสวยนะจอห์นบาร์ ตัวต่อไปก็จะเป็นมาเน่ตัวนี้ work rate กลางๆ ตัวนี้ก็ A บวกครับพลังแฝงอะไรไม่มีเลย work rate กลางๆนะครับเล่นฮาซาดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นอองลีอองลีตัวนี้ก็ S นะครับ S บวกเลยครับอองลีตัวนี้ก็เล่นได้สบายได้ทุกโหมดนะแล้วก็การ์ดสวยด้วยสำหรับอองลีนะครับความลงความเร็วความแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ ตัวต่อไปก็จะเป็นราฟาเอลเลอาตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโกงอยู่ครับตอนนี้ก็ยังให้ S บวกนะสำหรับผม S บวกเท้า 4-5 เหมือนอองลีแต่เลอาเนี่ยจะ work rate กลางต่ำแล้วก็พลังงานจะน้อยกว่าอองลีแต่โดยรวมแล้วเลอามันจะยืนอยู่เฉยๆครับไม่ค่อยวิ่งหาช่องเหมือนอองลีนะครับแล้วก็อองลีเนี่ยจะลงต่ำกว่านิดนึงสองตัวนี้เล่นได้หมดเลยครับเนี่ยครับแล้วแต่เราชอบเลยตัวไหนแต่ถ้าเป็นผมผมเลือกเลอานะผมว่ามันดูรูปร่างแล้วก็สมดุลค่าพลังเนี่ยอะไรค่อนข้างจะดีเล่นใน head to head นะครับค่อนข้างโกงเลยครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสตอยครอฟตัวนี้พลังการยิง 110 กว่า แล้วก็ความเร็ว100ตัวนี้ก็ต้อง S บวกนะ เล่นตำแหน่งรองเล่น RW ได้ ผมว่าเหมาะกับเล่น RW มากกว่านะ ปั่นซ้ายโค้งๆ ใครเอามาเล่นตามตำแหน่งก็เล่นได้ครับสำหรับสตอยครอฟนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นริวัลโดตัวนี้ก็จะมี 2 ร่างเหมือนกันเนี่ยสองร่าง อันนี้ร่างพาร์ทร่างพาร์ทเนี่ยจะเป็น work rate แบบสูงกลางนะครับ ส่วน ร่างไอ LW เนี่ยจะเป็น work rate แบบสูงต่ำตัวนี้จะไม่ลงต่ำเลย แต่ถ้าเป็นร่างเนี่ยจะลงต่ำนะครับ เอามาเล่น RW สบายถ้าสองร่างนี้สองร่างนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวก A บวกนะครับ พลังก็ประมาณ 105 การยิง 104 อะไรประมาณนี้อยู่ใกล้ๆประมาณนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นลิเบอรี่ตัวนี้ก็ S บวกนะเอ S ธรรมดาครับตัวนี้เล่นสบายครับตัวนี้ ก็พลังงานข้อเสียเลยคือพลังงานน้อย แล้วก็รูปร่างเล็ก แล้วก็นอกนั้นดีสำหรับผมดีเลยครับมีความคล่องตัวสูง แล้วก็ความไวความคมถนัดสองเท้าเล่นง่าย work rate สูงต่ำสบายครับสำหรับริเบอรี่นะตัวบัลลงดอร์นะครับหลุยดีอาร์ตัวนี้คำ A นะครับ แล้วก็ซอนฮึงมินตัวนี้อยู่ใน tier A นะครับ ต้องเม็ดส้มนะถึงจะวิ่งไหว ตอนนี้ไม่ค่อยดีละตัวนี้ แล้วก็เวเนซิอุสตัวนี้ก็ A ชิโนล่าตัวนี้ก็อยู่ใน tier S นะก็จะมี 2 ร่างชิโนล่าที่ คนสอบถามมาค่อนข้างที่จะเยอะว่าตัวไหนดีกว่า ตัวนี้ก็จะมีเลี้ยงเร็วแต่ stat ตัวนี้จะดีกว่านิดเดียว โดยรวมแล้วจากที่จับมา 2 ร่างก็แล้วแต่เราชอบ ผมว่ามันเล่นคล้ายๆกันเนี่ยไม่มีตัวไหนเก่งไปกว่ากันเลยคือเล่นได้คล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลิโนตัวนี้แค่ OVR เยอะเฉย A นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ดีเลยตัวนี้แค่ OVR เยอะเฉย แล้วก็เคียซ่าตัวนี้ตัวยูโรตัวนี้ก็อยู่ใน tier A บวก แล้วก็บังตัวนี้ A บวกนะครับถนัดสองเท้า work rate สูงๆนะ ตัวนี้บังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ A เอ้ตัวนี้ A บวกเฉยๆครับการัตโกรตัวนี้ก็ A บวกตัวนี้ A บวกครับ ถ้าใครใช้ก็มีสำรองสักตัวหนึ่งเพราะว่าพลังงานมันน้อยรูปร่างมันดีแล้วตอกไข่แล้วก็วิ่งไวด้วยนะครับ แล้วก็แรดฟอร์ตัวนี้ก็อยู่ใน tier A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นปัปเป้นะปัปเป้ก็จะมีสองร่างตอนนี้นะ ในร่าง RW ผมไม่ได้เอา ST เข้ามานะปัปเป้ตัวนี้ก็อยู่ใน tier S นะครับ work rate สูงต่ำวิ่ง 108 แล้วก็พลังยิง100อะไรนะ ส่วนตัวนี้ก็ A บวกจริงๆ A บวกนะครับปัปเป้ตัวนี้ S แล้วก็ตัวต่อไปกอดอตัวนี้ได้แค่ไวเฉยครับ A นะครับ แล้วก็เทอร์รี่อองลีตัวนี้ก็ A บวกนะครับเทอร์รี่อองลีตัวนี้ยังเล่นได้อยู่นะองลีพลังแฝงมีเลี้ยงลงเลี้ยงเลียวแก้เกมไปดักรับหน้าเล่นได้อยู่นะครับเม็ดส้มนะครับโดกูไวแค่ได้แค่ไวเฉยไม่ทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ริเวอรี่ตัวนี้ก็อยู่ใน tier A บวกนะตัวนี้ต้องเม็ดส้มเท่านั้นนะครับแล้วก็ลาเฟลเลเอาตัวนี้ก็ยังโกงอยู่นะสำหรับผม S นะครับลาเฟลเลเอา S เลยตัวนี้ แล้วก็จะเป็นแจ็คกิลิตตัวนี้ได้แค่ ผิวเฉยครับผิวแล้วก็มีลูกดื้อนิดหน่อยนะครับโรนัลโย A บวกนะตัวนี้ work rate สูงต่ำนะมีความผิวเฉยๆนะครับ แล้วก็สมิกโล A บวกนะครับ แล้วก็จะเป็นเวเนซิอุสตัวนี้ก็ S นะครับตัวนี้ แล้วก็ถ้าวิ่งอะไรเนี่ยเหมือนตัวจริงมากๆแล้วก็วิ่งไวด้วย เล่นในเกมจริงสมมติว่าสนุกนะ ถ้าเกิดราคามันไม่หายมันดอยมันหายดอยเม็ดส้มต้องเม็ดส้มนะพวกเป้พวกเนี้ย เนี่ยไม่รู้ว่ามันหายดอยหรือยังแต่ถ้าหายดอยซื้อมาใช้ได้เลยครับเนี่ยพวกเนี้ยพวกเป้พวกเลเอาวินนี้นะพวกนี้ยังเก่งอยู่นะครับ ส่วน S บวกก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคาวิชานิโกวิลเลียมเลอาสตอยคอฟเนี่ยผมว่าพวกเนี้ย S บวกนะแต่พวกเนี้ยโกงเลยเอ้ย พวกเอามาเมื่อกี้ผมไม่ได้เลื่อนหน้าจอนะก็จะเป็นสตอยคอฟคาวิชาแล้วก็นิโกวิลเลียมอองลีเลอาพวกเนี้ย S บวกกับค่อนข้างที่จะโกง จริงๆเอาชิโนล่าขึ้นไปก็ได้นะ แต่ผมว่าประมาณนี้ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นพวก S อะพวกตัวไหนที่สามารถขึ้นไป S บวกได้ก็มีพวกเนี่ยริเบลลี่ชิโนล่าพวกเนี้ยโกงครับเนี่ยดีอาร์ตวิ่งไวชิโนล่าตัวนี้ยังเล่นได้สบายอยู่นะก็ส่วน A บวกก็เล่นได้หลายตัวครับเนี่ยอองลีราคาถูกเนี่ยปัปเป้อย่างเงี้ยครับริวโดเนี่ยอันนี้ตัวพาร์ทนะไม่มีขายนะครับแล้วก็นิโกวิลเลียมผมแนะนำเป็นร่างนี้ดีกว่าเนี่ยค่อนข้างคุ้มกว่าเม็ดส้มนะครับราคาค่อนข้างย่อมเยาจริงๆคาวารัสตัวนี้ก็ขึ้นได้นะแต่ผมว่ามัน work rate มันไม่น่าเล่นครับไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างหาช่องดีหาช่องนี้ค่อนข้างโกงนะตัวนี้ ก็มีประมาณนี้ส่วน B แล้ว ก็มีประมาณนี้จริงๆมันมีหลายร่างนะผมไม่ได้เอาเข้ามาหลายตัวเลยนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ